เส สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับเจเมลานี่ค่ะ วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมฟื้นฟูที่โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยาตำบลระหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ใน week นี้จะเป็น week สุดท้ายแล้วของโครงการผนึกพลังบวกกับโคคาโคล่า เราค่ะจะลองไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของอาสาแต่ละท่าน ว่าจะรู้สึกยังไงกับ week สุดท้ายแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเจอน้องการค่ะ อีกแล้วนะคะ ซึ่งน้องการก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะ ไม่ทราบว่ารู้สึกไงกับโครงการครั้งนี้ซึ่งเป็น week สุดท้ายแล้วค่ะน้องการ
ก็ดีแต่ก็
แล้วโครงการที่มันกำลังจะจบใน week นี้รู้สึกยังไงคะ
ก็ไม่อยากให้มันจบพี่อยากให้มันมีต่อไปเรื่อยๆอะ
<laughs> อยากให้มันมีต่อไปเรื่อยๆโอเคนะคะ
ไม่อยากให้มันจบไว
ก็แล้วถ้า Habitat มีโครงการมีสนใจจะมาร่วมไหมคะ
สนใจครับมากด้วย
มากด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะน้องการอยากจะขอสัมภาษณ์เลยค่ะ คือรู้สึกไงบ้างคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วของคน week นี้เป็น week สุดท้ายของโครงการพลังบวกค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกอยากให้มีอีกอะครับ
<laughs> อยากให้มีอีกนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ขอค้างคืนเลยดีกว่า
โอ้โหขอค้างคืนนะ
จัดยาวๆหนักๆสะใจไปเลยดีกว่าครับ
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าในมูลนิธิที่อยู่อาศัยเนี่ยจะมีโครงการ คุณอยากจะมาร่วมด้วยไหมคะ
ไปครับผม
ยินดีนะคะ
ติดต่อเลยนะครับยินดีเลยครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นช่างภาพของเราทุกอาทิตย์เลยค่ะ เราจะมาถามรู้สึกไงบ้างคะว่า week นี้เป็น week สุดท้ายแล้ว ของโครงการผลิตพลังบวกค่ะ
ก็รู้สึกใจหายนิดนึงครับ
ใจหายนะคะ
แต่ว่าโอกาสหน้าก็คง ร่วมงานกันต่อไปอาจจะเป็นงานอื่น
โอ้ อาจจะเป็นงานอื่นนะคะ อาจจะไม่เจอน้องแวนอีก โอเค ขอบคุณมากค่ะ อยากจะสอบถามว่า week นี้เป็น week สุดท้ายแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการผนึกพลังบวกกับโคคาโคล่าค่ะ
สนุกค่ะ
สนุกนะคะ
ค่ะสนุก
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ week สุดท้ายแล้ว
คิดถึงเพื่อน
ได้มาเจอกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าในมูลนิธิจะมีโครงการอีกเนี่ย สนใจจะร่วมโครงการไหมคะ
ไปค่ะ
ชัดเจนค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ อยากสอบถามว่าครั้งนี้ week นี้เป็น week สุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างคะกับโครงการนี้ค่ะ
ครับก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็สนุกมากครับควรจะมีต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆครับผม
โอเค แล้วถ้าสมมติว่าในมูลนิธินี้จะมีโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งจะยินดีจะร่วมไหมคะ
โอ้ยินดีมากเลยครับ
อ๋อโอเค ยินดีมากเลยนะคะ
ยินดีไปทุกที่ทุกงานครับ
งั้นเดี๋ยวก็ โอเค
<laughs> ครับ
งั้นเดี๋ยวก็คอยติดตามดูเอาละกันนะคะ ว่าจะมีโครงการอะไรขอบคุณมากค่ะอยากจะสอบถามว่า
ได้ครับ
ว่า
week นี้เป็น week สุดท้ายแล้วไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
อยากทำอีก
อยากทำอีกนะคะ และถ้าสมมติว่ามีโครงการต่อก็คงจะไม่ยอมพลาดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอเค ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
จ้าจ้า
ไม่ทราบว่า week นี้เป็น week สุดท้ายแล้วไม่ทราบรู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการนี้ค่ะ
รู้สึกดีครับพี่
รู้สึกดี รู้สึกดีที่เป็น week สุดท้ายเหรอคะ
<laughs> ไม่คือบอกมันเร็วเหมือนกันนะที่บอกผ่านมาเดือนนึงแล้วอะแล้วมานี่ครั้งสุดท้ายแล้วอะมันก็อยากให้มีโครงการนี้บ่อยๆ
เรื่อยๆนะคะ มาเจออาสากับสตาฟที่เขาช่วยกันแข่งขันค่ะ เราไปสัมภาษณ์กันค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับวีคนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวีคสุดท้ายแล้วค่ะ
ใจหายค่ะ
ใจ
ใช่เคยมา
นะคะ ก็รู้สึกแบบว่าเสียดาย
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่ามูลนิธิมีโครงการดีๆอีก สนใจจะมาร่วมไหมคะ
100%
100%
รักและศรัทธาในมูลนิธิมากค่ะ
มากๆนะคะ โอเค เราคงสัมผัสได้นะคะ ถึงความเต็มใจของอาสาท่านนี้นะคะเขาชื่อป้าโอนะคะ เราคือหน้าเขาอาจจะยังไม่เป็นป้าแต่เราก็เรียกกันป้าค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ในเมื่อนะคะ โครงการผนึกพลังบวกค่ะ ซึ่งเจค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมโครงการนี้ตั้งแต่ต้นยันจบ แอบมีอาทิตย์หนึ่งที่หนีไป แต่ว่า ทั้งหมดที่ผ่านมาก็ทำให้รู้สึกผูกพันกับมูลนิธินะคะ กับสตาฟของทีมงานของมูลนิธิที่อยู่อาศัยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสรู้จักกับเพื่อนใหม่ ๆ อาสาใหม่ ๆ ที่จิตใจของแต่ละคนนั้นมีพื้นฐานของคำว่าให้จริง ๆ แต่ งานเลี้ยงค่ะย่อมมีวันเลิกลา แม้ว่าวีคนี้ค่ะจะเป็นวีคสุดท้าย ซึ่งเจ๊เองก็ยอมรับว่ารู้สึกใจหายนะคะ ที่ กิจกรรมดีๆ อย่างนี้ จะกำลังหมดไป แต่ก็ เรายังมีโครงการต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เรียกว่า Habitat Thailand Youth Build 2012 ค่ะ และรายละเอียดค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ www.habitatthailand.org สวัสดีค่ะ
ใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน ว่าจะรัก